สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจีรารัตน์กวนชุม วันนี้หนูจะมาสาธิตเรื่องลำดับการคิดของคณิตศาสตร์ค่ะ ลำดับการคิดของคณิตศาสตร์ลำดับแรกคือทำในวงเล็บก่อนค่ะ ลำดับที่สองทำคูณหรือหารที่อยู่ทางซ้ายไปขวาค่ะ ลำดับที่สามทำบวกหรือลบที่อยู่ทางซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะ จากโจทย์คือสามบวกสามคูณสามลบสามหารสามค่ะ ลำดับแรกเราต้องดูก่อนว่ามีนะไม่มีวงเล็บ มีวงเล็บไหม แต่โจทย์ในนี้ไม่มีวงเล็บค่ะ เรามาดูลำดับที่สองเลย ว่าคูณหรือหาร มีอยู่ทางซ้ายมือไหม ปรากฏว่ามีค่ะสามคูณสามคืออันดับแรกค่ะ ต่อไปสามหารสามอยู่อันดับที่สองค่ะสามคูณสามมาบวกกับสามลำดับที่สามค่ะสามบวกสามเสร็จแล้วมาลบค่ะ เป็นลำดับที่สี่ค่ะ เราจะมาทำกันเลยค่ะสามคูณสามเท่ากับเก้า สามหารสามเท่ากับหนึ่งค่ะเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองค่ะสิบสองลบหนึ่ง สิบสองลบหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสิบเอ็ดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ